วันนี้มูลนิธิอนันตาและ ได้ร่วมกับท่านเจ้าคุณจันทร์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัด เทพศิรินทร์นะคะได้มาทำพิธีสงฆ์แล้วก็ได้จัด สิ่งของจำเป็นข้าวสารอาหารแห้งพร้อมกับของจำเป็นน้ำปลาหลายๆอย่าง จำนวนประมาณ หนึ่งพัน ชุดพร้อมกับของสด เราจะมาแจกให้กับชาวบ้านที่มี จำนวนอยู่ หนึ่งพัน คนด้านหลัง วันนี้วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์มิถุนาคมนะคะวันนี้เรามาที่ศูนย์ของคุณครูชาว
อ่าศูนย์สร้างโอกาสเด็ก
คุณครูเช้าวันนี้เราเราแจก หนึ่งพัน คนนี่จะมีจากชุมชนอะไรมาคะ
อ่ามีชุมชนวัดทองวัดดุสิตแล้วก็สะพานไม้บ้านปูนแล้วก็ อ่าวัดพญาสิริโรงเรียนศรีวิไลด้วย
อ๋อจำนวนทั้งหมด หนึ่งพัน
อ่าหนึ่งพันชุดครับ
อ่าวันนี้ก็คือมูลนิธิอนันตา
มูลนิธิปานันตาแล้วก็ภาคีเครือข่าย
อนันตาแล้วก็หาเครือข่ายของของมูลนิธิจะเป็นกองทุนบัวปี้ของท่านเจ้าคุณจันทร์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัด
ครับผม
เทพศิรินทร์นะคะวันนี้มาแจกอาหารข้าวสารอาหารแห้ง
อ่าอาหารอ่าของใช้อุปโภคบริโภคให้กับประชาชนทั่วไปครับ
วันนี้มีอาหารสดด้วย หนึ่งพันชุดใช่ไหม
มีอาหารสดครับผมมีขนมจีบมีข้าวมีอะไรพร้อมหมดเลยครับ
ค่ะตอนนี้ชาวบ้านเริ่มมาเข้าแถวครูชาวแจกโดยให้คูปองไปก่อนล่วงหน้าใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับเราเราเราจะแจกตามชุมชนเลยครับครับผมตามพื้นที่เลยครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะตอนนี้เรามาดูภาพของชุมชนชาวบ้านที่มาเข้าแถวกันนะคะ
ครับผม
ทุกคนเข้าแถวเราจะแยกทำการแยกที่เป็นเพื่อความปลอดภัยนะคะทุกคนก็ตามเข้าแถวทุกคนจะมีคูปองและถุงมาใส่อุปกรณ์ยังชีพนะคะ ตอนนี้คนทยอยเข้ามาแล้วนะคะตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมง ทางนี้ก็เริ่มแจกท่านเจ้าคุณจันทร์ผู้ช่วยเจ้าวาดท่านก็ยืนอยู่ด้านหน้าจะเป็นคนแจกวันนี้มีพระมาก่อนมาแจกก็จะมี พิธีทางสงฆ์นะคะมีการสวด ให้พรกับสถานที่พื้นที่ให้คุณก็อยู่ด้านหน้า ส่วนด้านหลังก็จะมีผู้ใหญ่เข้ามาร่วมงานในเครือข่ายเป็น ท่านอธิการ ศาสตราจารย์สุนเลยนะคะรองศาสตราและรองศาสตราจารย์มาแจกของนะคะอยู่ด้านหลัง นะคะ ค่ะ
ติดเหรอ
อันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งค่ะอันนี้หนึ่งใช่หนึ่ง
อันนี้หนึ่งเหรอ อ้าว
หนึ่ง หนึ่ง นะคะ ที่หนึ่ง ตอนนี้ ค่ะวันนี้ก็มี พวกกลุ่มพวกผู้ลูกศิษย์ลูกหาของท่านเจ้าคุณ แล้วก็กลุ่มเครือข่ายของมูลนิธิอนันตามาร่วมกันแจกของ อ่าส่วนอาหารสดที่เราจะแจกด้านหลังเนี่ยมีจำนวน หนึ่งพัน ชุด หนึ่งพัน ชุดนะคะ ค่ะ เครือข่ายของเรานะคะ นอกจาก มูลนิธิอนันตาแล้วก็จะมี โซน ซึ่งเป็นแอปพลิเคชัน ซึ่งอีกหน่อยเราจะมาใช้ร่วมกับทางชุมชนเพื่อให้ข้อมูล ส่วนด้านหลังของเรานะคะ เราจะมีอาหารสด ทำการแจกให้กับชาวบ้านกับผู้ที่มาร่วม อย่างมีอปพลอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะทำการแจกให้เขาได้รับประทานกันทุกคน ด้านหลังจะมีเด็กนะคะ ขนมสำหรับเด็ก ขนมนม แล้วก็ ขนมจีบ เราจะทำการแจกด้านหลังให้ นะคะ เอ่อนิทาจารย์ได้ซื้อขนม แล้วก็นม ของทานสำหรับเด็กพร้อมกับเครือข่าย ของ Heartmate นะคะ Heartmate มาทำการแจกจำนวน หนึ่งร้อย ชุดให้กับเด็กๆ กับพวกผู้ใหญ่ที่ยังขาดนะคะ